สวัสดีครับก็สวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมเด้อครับผม นี่พี่น้องวันนี้เรามีมาม่าถ้วยร้อนพี่น้องอันนี้เป็นถ้วยร้อนของหมาล่าพี่น้อง อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือพี่น้องมีก๋วยเตี๋ยวเรือพร้อมเลย กับน้ำขาดบ่ได้เลยพี่น้องเดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวเฮามาแกะถ้วยร้อนเบิ่งกันเลยครับผมว่าข้างในมันให้อิหยังมาแน่พี่น้อง เริ่มจากถ้วยนี้เลยพี่น้อง นี่ แกะไปเลย อันนี้ถ้วยหนึ่ง20 บาทเอ้ย25 บาท อันนึงก็35 บาทมั้งเนี่ย ถ้าจำบ่ผิดเลย นี่แกะออกเลย อันนี้เป็นหมาล่า นี่หมาล่าเบิ้งหมาล่าก่อนพี่น้อง ให้ช้อนกับส้อม อันนี้เป็นเครื่องปรุงครับพี่น้อง แล้วก็มีมาม่านี่มาม่า แล้วก็ ในนี้ก็สิเป็นอัน สารที่มันเฮ็ดให้มันมีความร้อนออกมาพี่น้องเอาไว้ก่อน อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเด้อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือ แยกไว้ก่อนเดี๋ยวหลงกัน อ้าวใส่ไป ก๋วยเตี๋ยวเรือก็สิมีเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วกันอันนี้ก็ สารเฮ็ดให้ทำความร้อนคือกันล่ะพี่น้องนี่เส้นมันพี่น้อง เดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวเฮามา แกะ หมาล่า แกะนี่ก่อน แกะเส้นมาม่า เส้นของหมาล่านี่พี่น้องมันจะเป็นจังซี่ เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงมันไปเลยเนาะพี่น้อง นี่อันนี้เป็น ถ้วยร้อน ของหมาล่า หมาล่าก็สิมีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นี่พี่น้องเดี๋ยวเรามาแกะ อันสารที่ทำความร้อน ออกเลย อันนี้ว่าเป็นเครื่องปรุงได้กินบ่ได้เด้พี่น้อง ถ้ากินนี่ซักแงกๆๆๆเลย นี่ อันนี้มันเป็นนี่ ใส่ลงไปเลย แล้วมันก็สิมีกัน อยู่ในถ้วยเลยพี่น้อง เทน้ำเส้น ใส่ลงไปเลย นี่ละ แล้ววันนี้เขาก็เอานี่ใส่เลย เดี๋ยวมันก็ฟดพี่น้อง ปิดฝาเลย มาบัดนี้พี่น้องบัดนี้ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้ก็ให้มันเฮ็ดงานของมันไป <laughs> ฟดบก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 อยู่พี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งอันนี้ว่ามันสิ ฟดแบบใด โอ้เสียงฟดพี่น้องได้ยินบ่ อันนี้เรามาใส่เครื่องปรุงไปเลยพี่น้อง อันนี้เป็นของก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่พี่น้อง มันนั่นใส่น้ำไปเลยพี่น้อง ใส่น้ำไปในอันนี้ก่อน บัดนี้เราแกะถุง แกะ ถุงที่เฮ็ดให้มัน มีความร้อนออกมาพี่น้อง ใส่เฮ็ดคือกันล่ะพี่น้อง แกะออกมาเลย ใส่ลงไป ใส่น้ำ นี่พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ ฮ้อนไป นี่พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่ กูน่ะควันออกมาโอ้ ใส่อันนี้ลงไปเลยบาดนี้ ใส่ลงไป อึบนี่ละ ปิดฝา ปิดฝามันไว้พี่น้องให้มันอบให้มันละอุอยู่ในนี่ละพี่น้อง ทาอีกประมาณ10 ถึง 15 นาทีพี่น้อง ได้กินแน่นอน โอ้มาบัดนี้พี่น้อง15นาทีผ่านไป เห็นไอออกป่ะนี่ไอออกห้วนห้วนอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวเขามาเปิด ก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนเลยโอ้คุณนะไอน้ำ ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง วางไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเขามา คน คลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อน อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่พี่น้อง อันนี้พอท่านในหูรสชาติว่ามันเป็นแบบไหน ว่ามันสิคือก๋วยเตี๋ยวเรือ หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองสด ใส่ได้อยู่ นี่มีรสชาติออก รสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือพี่น้องแต่ว่ามันสิมีความเผ็ดเพราะว่าเพิ่นใส่บักพริกมาให้น้ำตีเลยบุ เดี๋ยวเรามาเบิ่งหมาล่านะครับผม โอ้นี่พี่น้อง โอ้ไอออกห้วนๆด้วยกัน อันนี้ใส่น้ำหลายโพด <laughs> เดี๋ยวเรามาลองสดน้ำซิมเบิ่ง ว่ามันสิมีรสชาติเป็นจั่งใดพี่น้อง อันนี้ออกรสชาติแบบ เผ็ดๆเปรี้ยวๆพี่น้อง ใส่ได้ใส่ได้ แล้วเดี๋ยวเรามา ซอยกันเลยพี่น้องเดี๋ยวขอเอาอันนี้ก่อนนะครับผม นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือ เดี๋ยวเรามาลอง กินกันเลย เกี่ยวเกี่ยวรสพี่น้องมามาพี่น้องกินนำกันนะครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้บักหำอาร์ตมีกำลังใจมาหาแนวมาสู่พี่สู่น้องกินอีกนะครับผม มามาพี่น้อง คำแรกใส่เลยนี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นมาม่านะครับผม แซ่บแซ่บแซ่บ มันยังมีเสียงอัน เสียงถุงทำความร้อน ทำปฏิกิริยากับน้ำอยู่เลยพี่น้อง โอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือเบิดแล้วบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวเรามาลองหมาล่ากันเลยบัดนี้ เรามาซิมรสชาติ เรามาลองกินเบิ่งว่ามันสิมีรสชาติจั่งใดพี่น้อง ว่ามันสิแซ่บบ่ ตัด เขาให้อิหยังมานำวะ ยำเข้าไปมันสิกึบกึบกึบเหมือนพี่น้อง ส่วงท้องเลยปะ ซดเข้าไปโอ้ส่วงเลย ฮ้อนๆมันสิ พูดอะอายออกห้วนๆอยู่พี่น้องถิ่มไว้ตั้งโดนแล้วเนี่ย เบิดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง สองอันนี้มันให้รสแซ่บแบบ แตกต่างกันพี่น้อง อันนี้เป็นรสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้เป็นรสชาติของหมาล่าครับผม ความเผ็ดกะ อันนี้เผ็ดมากกว่าพี่น้อง แต่ว่าความกลมกล่อม ให้ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง จังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้บักหำอาร์ตผู้นี้มีกำลังใจมาหาแนวมาสู่พี่สู่น้องกินอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ